สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หิมะตกอีกแล้วค่ะ ทำให้เราเหนื่อยอีกแล้วค่ะ นี่จ้า หิมะตกเยอะมาก ตื่นเช้ามาเราก็ต้องกวาดหิมะออกจากหน้าบ้าน ถ้าไม่กวาดออกเกรดออก ก็จะขับรถออกไปทำงานไม่ได้จ้า นี่แหละชีวิตของคนอยู่เมืองหนาว ก็เหนื่อยแบบนี้แหละจ้า นี่จ้าหิมะกำลังตกเยอะมากเลยจ้า เอาวิวหิมะมาให้ท่านชมจ้า หนาวหนาวหนาวมากจ้า ติดลบค่ะ ช่วงนี้มืดเร็วมากค่ะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงค่ะ ดวงอาทิตย์ก็ตกแล้วจ้า นี่จ้า ไม่มีดวงอาทิตย์แล้วจ้า จะมีแต่กลางคืนเนี่ยจ้า หิมะตกเยอะมากจ้า นี่จ้า ก็ลำบากแบบนี้แหละหน้าหนาว ตอนนี้เพิ่งบ่ายสองโมงเองค่ะ นี่จ้า มืดแล้วจ้า ไฟฟ้าพวกนี้ก็จะสว่างอัตโนมัติจ้า พอมืดมาไฟฟ้าก็สว่างขึ้นจ้า เห็นไหมเห็นฝนหิมะลงไหม พรุ่งนี้เช้าทำงานหนักมากจ้า ต้องโกยหิมะออกจากหน้าบ้านก่อนไปทำงานจ้า นี่จ้า ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเข้ามากดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อๆไปจ้า ขอบพระคุณทุกๆท่านที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ